ลัคนาตุลยังไงตั้งแต่ต้นปีถึงห้าถึงสิบสามพฤษภาหกแปดหัวหน้าเทวดาประจำตัวเข้าห้อง ไอ ซี ยู นะคะ
อุ้ย
ท่านช่วยไม่ค่อยได้ได้
โอเค
ได้อะไรก็ยังจะได้กลางๆแต่ขอให้ฮึดสู้เต็มที่เพราะว่าตั้งแต่ พฤษภาเป็นต้นไปทุกอย่างจะเข้าทางมากกว่านี้เช่นหัวหน้าเทวดาประจำตัวออกจากห้อง
อ่า
ไอ ซี ยู มาแล้ว มาช่วยได้ฐานะลุลาภาอยู่นองเนืองลดความรุนแรงของด้านร้ายลงแต่ว่าอาจจะมีแนวโน้มที่ต้องระวัง
อืม
ค่ะ
หนึ่งได้อะไรได้กลางๆตลอดปี
อืม
สอง ห้าพฤษภาหกแปด
อืม
จนถึง สิ้นปี
อืม
เสียของรัก
ค่ะ
อืม
เช่นบางคนตัดมดลูกบางคนตัด รังไข่บางคนเสียขา
อืม
เฮ้ยไม่ต้องชี้มาตัวกู
บางคนหน้าอก
<laughs> ชี้มาตัวกูทำไมเรา
บางคนคุณชลินนันทนาครตายมานั่งน้ำตาซึม
ค่ะ
เสียของรักอ่ะน้องนุ่นบางคนป้าฟองมาทำไมเมื่อวานนี้ผมเสียของรักหนูเสียอะไรอะลูกทั้งครอบครัวมาเลยหมาผมตาย
อืม
อ๋อ
ค่ะ
เออเนี่ยเนี่ยระวังเสียของรักนะคะห้าพฤษภาหกแปดไปจนถึง
โอเค สิ้นปี
สิ้นปีแล้วก็เรื่องลูกเรื่องความรักจะผันผวนมาก
อืมอืม
ท่านที่ลัคนาถ้าเกิดยังไม่มีแฟน
อืม
อืม
จะผันผวนมากตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปท่านที่ลัคนาสถิตตุล
อืมอืม
ค่ะ